สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองถอดตัวอันนี้ให้ดูครับ ก้านไฟของตัว City gm6 ว่ามันถอดไงครับ ก็คือจริงๆแล้วถอดแค่ฝาครอบตัวนี้ออก เนี่ยครับ ตัวฝาครอบข้างบน ก็คือมันจะมีแง่งเนี่ยครับ ทางซ้าย แล้วก็ทางขวา เราก็ใช้ไขควงแบนค่อยๆงัดขึ้นเบาๆ ตรงนี้นะครับ แบบนี้ครับ ฟังดูรุนแรงแต่ว่าโอเค ออกมาละสองข้างนะครับ ก็จะไปเยอะขึ้นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวถอดน็อตตัวนี้ครับ ซ้ายกับขวา จริงๆตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวล็อกก้านนะ แต่ว่ามันจะช่วยให้ตัวเนี้ยฝาครอบด้านล่างเนี่ยมันขยับได้ โอเคครับ เดี๋ยวถอดน็อตแป๊บหนึ่งนะครับ ผมถอดละสองข้าง แล้วผมก็ดึงลงมานิดนึง ตึ๊ดตึ๊ดมันก็ทำให้ขยับได้ คราวนี้ไอ้ตัวก้านเนี่ย มันไม่มีอะไรล็อกเลยนะ จะมีคลิป จะมีสายไฟตัวนี้ครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่งเวลาถอดมันอาจจะติดหน่อยนึง พอดีผมมีก้านตัวอย่างให้ดู ไอ้ก้านตัวอย่าง ตัวนี้นะครับ หลักๆมันจะสไลด์เข้าร่องตัวนี้ เป็นบาร์มันครับ ซ้ายขวา เนี่ยร่องตัวนี้ มันจะเข้ากับตรงแถวๆแกนของพวงมาลัย แล้วมันจะมีล็อก เราแค่บีบล็อกมันนี้นิดหน่อย เนี่ยครับ ตัวนี้มันก็จะหลุด แล้วก็สไลด์ออกมาอย่างนี้ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมเปิดไอ้สวิตช์กุญแจ กดหนึ่งทีเพื่อให้ตัวพวงมาลัยมันปลดล็อก แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊ก คือผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเปิดอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราถอดปลั๊กเลย พวกกล่องอะไรในรถมันจะ error หรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมก็จะหมุนคอพวงมาลัยมาที่ตำแหน่งที่โอเคก่อนครับ แล้วคราวนี้ผมปิดสวิตช์ก่อน ปิดก่อนครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะดึงปลั๊กตัวนี้ออก เห็นไหมเอ่ย นี่ครับปลั๊กตัวนี้ออก โอเค ผมจะไม่ดึงปลั๊กเดี๋ยวผมจะสไลด์ออกมาให้ดูเลย เห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ กดลงเบาๆแล้วเดี๋ยวเราจะดึงก้านออกมาทั้งก้าน มันจะมีตัวบน กับตัวล่างแต่ผมจะค่อยๆดึงตัวบนก่อน นะไม่ถนัดไม่มีคนช่วย ผมก็เอามือกด นี่เห็นไหมออกแล้วครับ เห็นไหมครับ ออกแล้วครับสไลด์ออกมา ค่อยๆสไลด์ออกมา นะครับค่อยๆสไลด์มันมาหลุดล็อกละ ตัวนี้ขยับนี่ไปก่อน ออกแล้วครับ โอเคไหม เนี่ยออกแล้ว เนี่ยที่ผมบอกมันจะมีตัวนี้ตึงๆ กับตัวล่าง คือจริงๆเรากดตัวบนเมื่อกี้ผมกดตัวบนแล้วผมก็ดึงมาอย่างนี้ดึงมาทางนี้ เบาๆนะไม่ต้องแรงเดี๋ยวรถเป็นรอยหมด คราวนี้ ปลั๊กด้านหลังก็ดึงได้แล้ว นี่ครับปลั๊กด้านหลัง ไม่บอก เดี๋ยวผมพอสแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับอันนี้ผมค่อยๆขยับมันออกมาเนี่ยมันจะมีปลั๊ก ตรงนี้จะเป็นล็อกปลั๊กนะ ล็อกปลั๊กตรงนี้มันจะมีเดือยเล็กๆกดตึ๊ดเข้าไปแล้วดันเขี้ยวนี้ลงไปครับ เพื่อปลดล็อกก่อน นี่ครับ มันจะมีเขี้ยวตรงนี้เห็นปะเล็กๆเนี่ย เล็กๆกดแล้วดันลงมันก็จะหลุดจากเบ้าตัวนี้ คราวนี้เราก็จะดึงปลั๊กด้านหลังออกได้แล้ว อ่ะ เนี่ยผมดึงออกมาแล้วปลั๊กนี่ เห็นปะ เนี่ยปลั๊กมัน เนี่ยปลั๊กมันเดี๋ยวนะ เนี่ยปลั๊ก โอเค เวลาใส่ก็เนี่ยครับมันจะเป็นเห็นร่องนี้ไหม ร่องตัวนี้นะกับร่องตัวนี้นะที่สำคัญ มันจะวิ่งมาเข้ากับรางตัวนี้ นี่ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ โอเคนะ ค่อยๆใส่นะครับโอเคประมาณนี้ครับวิธี ถอดก้านไฟเลี้ยวครับก็คงประมาณนี้ขอบคุณครับ